เผ็ดต้องซูดปาก เนย วรัฐฐา ฟาดบิกินี่สีหวาน อวดหุ่นเพรียวอกอึ๋ม ไม่เคยทำให้แฟนๆ ต้องผิดหวังจริงๆ ค่ะสำหรับอดีตนักร้องสาว เนย วรัทยา หรือเนยเนโกะจัมป์ที่ยังคงรักษามาตรฐานความเซ็กซี่ไว้ได้อย่างต่อเนื่อง ล่าสุดเจ้าตัวได้ออกมาเปิดโหมดแซ่บกับทริปเที่ยวทะเลแบบรัวๆทำเอาหนุ่มๆใจละลายกันทั่วหน้า หลังจากสวมชุดว่ายน้ำทูพีซตัวจิ๋ว สีสันสดใส ขับผิวขาวออร่าเจิดจ้า อวดหุ่นผอมเพรียวเซ็กซี่สวยเป๊ะ มาพร้อมอกอึมๆ หน้าท้องแบนราบ เรียวขายาวเรียว โพสท่าสวยๆบนเรือสุดหรู เห็นแล้วต้องซูดปาก เพราะหุ่นเผ็ดเด็ดสระตีจริงๆ บอกเลยว่าแต่ละช็อตเซ็กซี่ขยี้ใจสุดๆจ้า